ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบ สายดันเลนกันด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ครับทำนาตัวเอง ไม่ค่อยลงคลิปเลย ไม่ค่อยว่างครับ นี่สอบถามผู้รู้หน่อย รถผมเป็นไรก็ไม่รู้นะ นี่ ปั๊บ ก็ใครว่างนะครับ ปะยางให้หน่อยครับยางรั่วอีกแล้ว ไหลหลุดนะครับ ไม่รู้หลุดตรงไหนด้วยปัญหาเนี่ย ก็นาตัวเองครับแล้วก็อ่องไปที่เรียบร้อย25 ไร่ครับ ชักเสร็จไป2 ห้องแล้ว เดี๋ยวห้องลึกรอน้ำแห้งสักน้อยนะ ใบก็หลุดนะครับ แต่ก็ต้องเค้นให้เสร็จไปก่อน ก็ห้องนี้กับห้องนู้นนะครับเสร็จไปแล้ว กำลังวิทน้ำ ห้องลึก ขึ้นมาห้องบนก่อนเพื่อว่าที่จะชักร่องนะครับ ยางรั่วครับวันนี้ยางรั่ว ครับ แล้วปัญหาเนี่ยหาใบไม่เจอด้วยเนี่ย ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน ครับ มา12นะครับ จะกลับ11ใบ ยางรั่วไปแล้วครับ ครับ ยันมาผมก็แย่แล้วนะ มันออกระบายลืมเลยนะ อะไรครับผลสีขาวนะครับ สำหรับยันมาผมนะ ต้นจะขาวเด้อ บางคนที่เขาทำข้าวปีนะครับเขาถามว่า ข้าวปังวิ่งล่องน้ำทำไมนะ อย่างข้าวปีนะครับ ข้าวปีเขาหว่านล้อฝนนะเขาหว่านแห้งนะครับ แต่ข้าวปังมันหว่านตมเขาเรียกนาตมกับ อะไรอะ หว่านตมอะ หว่านในที่โคลนอะ ปล่อยน้ำแห้งข้าวก็เน่านะครับไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นนาปีหว่านล้อฝนนะครับไม่ต้องชักร่องก็ได้ แต่นาปังต้องชักครับ แต่บางคนเขาก็ เรียกอะไร ประยุกต์ใหม่นะ เอาข้าวปีมาหว่านแบบตมแล้วนะครับก็เหมือนใช้ได้เหมือนกันนะครับ ยางรั่ว ได้แล้ว ล่าสุดจะขึ้นคันนานะครับ ไม่เลย สองอันนะ เดี๋ยวรอขึ้นไปบนคันก่อนเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่า ใบมันไปใส นี่ หายไปแล้ว เรียบร้อยครับ แล้วเหลืออีกตั้งสองอันด้วย วิ่งล่อง นี่อันนึง นู้นอันนึง อันลึก ก็โอเคครับผม ก็ฝากติดตามช่องวัยรุ่นดูไบผมด้วย ก็เจอกันคลิปหน้าครับ